สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ มาอยู่ที่วัดปู่เจ็ดสองเนาะครับ ผม บรรยากาศก็ค่อนข้างลมแห้งเนาะครับ ฝนก็สิตกทางใดฝนตกก็คอมเมนต์มาทางคลิปให้สายฟ้า รู้จักนำด้วยนะครับ ผม เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะครับ ไปรับ ฟังรับชมคลิปนำกันเนาะครับ ผม
วัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลาโสยะถามิโช ติลาโส ยะถาสพพิติโยวัสสันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สา
สาธุ
รวยรวยรวยงวดหน้า
งวดจะมานี่ละ
แม่นมีมีปูดีบ่ได้ย่านเจ้ามือถล่มเจ้ามือลงก่อนนี่
รวยน้ำกันรถ ครับ ครับวันนี้ก็มาตามปูเจ็ดสองเนาะกับพี่ไส้
อืม ก็ถือว่า
เห็นว่าเลข
ปีหกห้าครับผม
เลข
กับพหัส
พลาดงวดเดียวครับผมเนาะ
เลข เลขสามงวดตามตามเฮาสามงวดนะเห็นว่าบ้านนะคือตัวนี้เขาได้หาแปดนะ
แม่นครับผมปู
เองมันมันออกมาแต่งวดพีนมันตาม เลขอยากตามเลยนี่เห็นป่ะ แปดหกเจ็ดนี่ออกศูนย์หากับศูนย์เจ็ดเริ่มตามมาตัวนี้นี่สิออกมาย้อนหลังเลยตามตัว
ครับ ครับผมปู
แปดหกเจ็ดแล้วก็มาหนึ่งแปดก็ออกตามมา
ครับผมออกตามหลังนะปูเนาะ
ตามหลังมางวดนี้อันนี้คือหาแปดก็ตามมาอีก
ครับผม
ตามงวดนี้ตัวตามมานี่ระวังเด้อนี่
นี่
นี่ล่ะแน่มากครับ
อืม
ขอแก้มเขาเลยเนาะ
เอ๊ะว่าหาแปดมานะ
ครับผม
ว่ามันตามมันก็ประกอบมากพอดีส้นกันนี่เอ็ดห้าแปด
ครับผม
นะนี่ เย็นตาขึ้น
เรียกมันเข้ากัน
เอ้าของปูผมไทยก็มีตัวนี้ตัวนี้
มันเรียกฝันช่วงอันโค้งสุดท้ายนะ
อ๋อ ครับผมปู
นี่เรียกฝันถ้าบ่ออกอะดีมันออกถ้ามันบ่ออกมันคือมันสิมางวดนี้เลย
ครับผม
ก็หมายนะ
ที่ไปเห็นน่ะพูดนะ
ผมสรุปเลขอันนี้ผมให้แต่อันนี้เด้อผมให้สามเจ็ดสามแปดห้าเจ็ดห้าแปดครับผมสรุปเลขให้เพิ่นครับผม
อันละแมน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  อันละอันนี้ออก อัน โค้งสุดท้ายมือไกลเรียกออกนะมาฝันอีก ฝันเห็นนั่นประกัดสับประกัด
อ๋อ
ประกาศบอกว่า
คืองวดนั้นก็ฝันเห็นประกัดมันบ่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองงวดนะนะ
ครับผมปู
แม่นว่ะ
ถ้าถามว่าออกงวดงวดนี้มันคือมันงวดจะมามันออกเลยดิ
ออกเลย
แมน คือจุดถ้าผู้ใดมีอันโตเด่นนั่นนะ พยายามมุมนี้
ครับผม
บน คือเก่าเด้นี่จุดมันน่ะสิบเก้าแมน
งวดที่แล้วที่ปูเก่า
คือตัวมาใส่เขาก็บอกอยู่เก้ากับแปดกับมาใส่หนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามมันจะได้หนึ่งเก้า
แมนครับ <laughs> ครับผม
เออ วันนี้เขาตัดหนึ่งออกอีก
ครับผม
ตานเขาจะมาเขียนออกเขาจะเอาชื่อสูตรเต็มก็ได้เยอะนี่
แมนครับ
เออหนึ่งเก้าหนึ่งแปดคือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเรียกเขาน่ะ
โอ้ยผมวิ่งเจ็ดครับผมวิ่งเจ็ดกับปานี่
บอกบอกเดี๋ยวนี่นะจุดอ่ะพยายามมันจุดคือแปดอ่ะคือบอกแปดเรียนได้เลยเพราะว่ามันส้น
เบิร์ดครับผม ครับผมส้นแปด
ถ้าเลข ถ้าสูตรสองสูตรส้นกันนี่มันสิจะมาทันที
อืม
แต่วันนี้ส้นอีกเด้
ครับผมปู
นี่ละ วันนี้นี่ตัวส้นพยายามบังตัวส้น
งูนี่ติปู
แม่นส้นอีกแล้ว
ดูเบิ่งก่อนปูปีหกหางปูนี่นี่เยอะ
มัน
เขาดีดีครับผม ปีหกห้าสำหรับปูงวดแรก
นั่นแหละ
นะ
นี่ครับผมเนาะ
คือจุดสองจุดเนี่ยเบิ่งเพราะว่าเบิ่งสองจุดนี่
นี่ครับผม งวดแรกปีหกห้าผมหนึ่งหาเก้าครับผมเนาะเก้าสองครับผมนี่ครับปูก็ให้หนึ่งเก้าหาครับผมเนาะ งวดต่อมาครับผม ออกตัวเลยปู
สามศูนย์
ออกสาม
กับศูนย์แปด สามศูนย์กับศูนย์แปด
สามศูนย์ครับผมเนาะนี่ครับ
สามศูนย์กับศูนย์
เออ
ปูก็ให้ครับผมนี่
ศูนย์แปดเออ
สามศูนย์ครับผม งวดต่อมาครับผม สิบเจ็ดครับผม ออกตัวเล็กกับปูห้าเก้าเจ็ดนะปูเนาะ
เนี่ย
นี่ครับผม
เจ็ดเก้า
ห้า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดล่างห้าเจ็ดครับผม
งวดนี้แหละ งวดนี้มันสี่สามตัวตรง
งวดต่อมาครับผมนี่ครับ
ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
บนออกเก้าศูนย์ห้าครับผมเนาะ
กับศูนย์เจ็ด
ล่างออกศูนย์เจ็ดครับผม
ๆทำไมไม่ชัดวะขออภัยด้วยนะคะท่าน
นี่ครับผม งวดที่แล้วครับผมงวดสิบหกมีนาครับผมเนาะ ออกศูนย์สามนะปูเนาะเห็นบอก
หนึ่งศูนย์สามศูนย์สามกับหกเจ็ด
ครับผม
คือพยายามเนี่ยเลขตัวเลข
นี่ครับผมศูนย์สามครับผมเนาะ
เลขเรียนเขา บนล่าง
แล้วงวดที่แล้วครับผมนี่งวดวันที่หนึ่งเมษาครับผม
เลขวิ่ง
นี่ครับ
ลด
ศูนย์อ๋อเป็นบปู
ประกอบวัตถุตัวเลขเลขวิ่งเขาบลด
ครับผม
มันมาหนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์น่ะเขาเขาตัดหนึ่งออกน่ะ
ครับผม อ๋อครับผมครับ
อืมตัวตัวตัวมาประกอบมันก็ได้
งวดที่แล้วพลาดนะปูเนาะ
มันพลาด
พลาดงวดเดียวครับผม งวดนี้ครับผมเมื่อกี้นี่ห้าแปดครับผมเนาะนี่ครับผม ห้าแปด เข่าครับผม ก็ถือว่าปีหกห้าครับผมเนาะ พลาดงวดเดียวครับผมบ่เป็นหยังครับผมก็ถือว่าเข่าดีมากครับผมเลขปู
มีตัวไส้กับไส้นี่แหละเรียก
ครับผมปู
เด่นเท่าเนี่ยบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่สองตัว
นะติดตามมากครับผม มีปูดีคมกับผมเนาะ ถล่มเจ้ามือเลยเพราะว่ามีปูดีปูเกตสองปูสี่ศูนย์นะครับผม
อืม
ก็ถือว่าเขาดีครับผม
ตามที่เบิงเนาะผ่านเนาะ
เริ่มมั่นใจแล้วดิบัดนี้
ตามที่เบิงเนาะ
แม่นเริ่มมั่นใจแล้วดิงวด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 ที่แล้วก็ถึกเด้อ
เฮ้านี่ก็ เอฟซีบ่แม่น เอฟ ซี ก็เริ่มมั่นใจนำเนี่ย
งวดที่แล้วก็ถึกหนึ่งแปดดิเมื่อกี้ก็ถึกห้าแปดไหมเริ่มมั่นใจแล้วดิสองงวดเหรอปู
ค่ะ
ทำแฮตทริกบ่
แม่นงวดหน้าอีกงวดหนึ่ง
ทำแฮตทริกดิ
ไปเรื่อยๆนั่นล่ะเนาะ
นี่ครับผมงวดนี้มันนี่ เป็นในปูก็ได้
คือไว้คือได้ไว้ว่าแถบบัว
อันนี้บอก ฮะ มันก็บริยากแต่มัน
บนอย่าง
อ๋อมัน
นั่นก็
ครับปู
บ่ยาก
เพราะว่าโอ้
มันมันออกเหรียญในปัว
ลอยลอยกระสุนคืออันทางเดินเขากับเบิ้งก็หลายมาใส่กันมา ถ้าตัวนี้กันเก่าห้อละเออ
อืม เจ็ดหนึ่งงามปูงวดนี่ หนักน้ำอยู่
มักน้ำปูอยู่นี่
มากเจ็ดหนึ่งครับผมงวดนี่
พอเลข
ถึง
เลขเลขทั้งมันกัน
มันไม่ชัดเหรอคะขออภัยด้วยนะคะ
มันจะมันจะย้อนย้อนสอน
ไปดูในคลิป
เออเรียกย้อนสอนเขาสิไว้ก็มัน
อืม
มันมาหันห้าแปด
ครับผมครับ
<laughs> นี่ห้าแปดเห็นไหมมันมางวันนี้แต่แต่วันนี้นี่
แมนครับ น้องวันนี้ ครับผม
มันฝันแต่อันก่อนก่อนเรียกว่า
นี่เด้ห้าแปดครับผมเนาะ
แม่น นั่นละเออแต่วันนี้คือคือตัวนี้ละ
ลางตรงๆครับผม
สวัสดีค่ะมันไม่ชัด
ตัวตัวที่มันบอกนะ
เดือนสกาวที่เพิ่งเว้าเลยเดือนสกาว
เดี๋ยวไปดู อ๋อ
เออทั้งหลายคนทั้งไทยคลิป
กลับไปเบิ่งได้คลิปเต็มๆมันสีชัดเนาะค่ะ
งวดนี้ได้ปูนี่บอกครับผม
แม่น
อันนี้คือยังนี่ปูนี่
ไป
ลายตัวนี้
บนเด้
บน
บนบ่
บนเด้นี่บนนี่ล่างเห็นไหม นี่ล่าง
อ๋อครับผม
ก่อน
คือ ถ้างมหน่อยคือเล่นตัวตัวขีดนั่นว่านี่
เห็นบ่ปู
แม่นพอ
นี่ล่ะ
ศูนย์มันซ้นปะ ซ้นแล้วจุด
แมน
จุด
อ๋อ
โอ้ศูนย์มันเด่นนี่ครับศูนย์เอาศูนย์มีสองตัวนี่ปู
ครับผม
ซ้นอยู่อันนี้สูตรล่างเฮาอันนี้สูตรบนตัวจุดตำแหน่งมันคือตำแหน่งอันเด่นจ้ะเด้
อ๋อ
อ
เขาเลยืจับที่บนนี่
ม อ๋อเก่าตัวนี้แปดตัวปูเนาะ
ตำแหน่งเก้า
อ๋อ
อันนี้แปดอันเห็นป่ะแปดซ้นตาตำแหน่งเด่นมันเด่นล่างเด้แปดเนี่ยคือจุดจุดเด่นอืม
ครับผม ครับผมแมน
อืม
จุดนี้ศูนย์กะคือตำแหน่งล่างอันนี้ตำแหน่งบนคือหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์คือ
ครับผม อืม
ตำแหน่งถูกตำแหน่งมันไหม
ครับ
อันนี้คือล่างไงห้าแปด ตำแหน่งมันอ่ะ
งวด
เก้าคือเด่นบนมัน
ครับผม
ตำแหน่งมัน
อ๋อ
เอางวดนี้บัดนี้
อันนี้ตำแหน่งมันนี่บัด
บน
แมนตำแหน่งบน
ข้างล่างก็มีศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์
แมนศูนย์กับหนึ่งแต่มันซ้อนอยู่
ส้นศูนย์เด้อปู
แต่ตำแหน่งเป็นตำแหน่งบน
แต่ล่างบน
เด่นกว่ากว่าล่าง
โอ้
บนศูนย์ล่างหนึ่งบ่ปูงวดนี้อ
แมน
ประมาณนี้เตี้ยแต่ว่าศูนย์
ืม
แมนแค่นี้แหละ
มาแห้งเนาะเพราะมันเข้าประกบคู่บ่ตั้งแต่เห็นมากบ่เห็นมีศูนย์จะเทียได้หนูว่านั่น
นั่นแหละ คือเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยถามว่าศูนย์สามกับศูนย์สี่แล้วเลยกว่านี่
เห็นบ่ปู
เออสี่บ่เห็นโดนแล้ว
เนาะ
ผมมักนี่เด้ดิ
สถิติหนี้มันหนีเลยศูนย์
ผมมักนี่เด้นี่นี่สองคู่นี่
อันนั้นก็
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งนี่
มันก็ซื้อลอตเตอรี่ดี
แม่นครับผม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้รอดเออคิดไว้นะ
อืม
ค่ะ
อืม
ซื้อตัวนี้ไปเลยเนาะ
นี่ตัวนี้ปูแม่นตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้
แม่น
ตัวนี้เนาะนี่นี่
นั่นละกันนี้
มันบอกตอม
แม่นตัวนี้ละแม่นนี่
ตัวเดียวนั่น
กันนี้กันนี้เด้แปดเด้ห้าแปดเด้
แม่น นี่ หลาย
ไข่
เห็นห้อง
ตัวเด้อ
มันติ
ถ่ายมันน่ะ
ถ่ายมันนี่
เบิ่ง
อันนี้ก็เก้า
แม่น
ตัวท้ายมันหนึ่งเก้าว่าน่ะ
อัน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 อื่นๆอีกกันบ่
อันนี้เห็นว่าแปดเด้อันนี้หนึ่งแปด
อ๋อ
มาตลอดเลยเนาะนี่นี่
หนึ่งศูนย์
อ๋อมันไหลมันไหลมาตลอดเล่นบ่
แม่น แม่นแม่นแม่น
คือสูตรเฮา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 อย่างมุมนะ
เข้าดี นี่สูตรนี่ผมไปให้แฟนคลับมือเช้านี่ทั้งช่องมือเช้านี่สูตรนี่
มันบ่ศูนย์
อืม
สูตรนี่แม่น
นั่นน่ะ
โอ้
ทำง่ายๆครับบอกทำง่ายนิดเดียว
เดี๋ยว
อืม
มาแล้ว
ผลมาแล้วครับผม <laughs> ตายแล้วบัดนี้
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะผ่านเนาะ
ซื้อไปแล้วนี่นี่มักเจ็ดหนึ่งน้ำปูนแล้ววันนี้นี่ ผมมักก็ต้องซื้อบ่ซื้อก็ต้องมักเขาบอก
กลับไว้น้ำตาตาว่า
ไม่ มันสิดังมันสิดัง
ตาพยายามเบิ่งอันนี้แล้วดิ ตัวนี้ออกที่ดีดิ
นัวปู
สามหนึ่งนี่ปู
ยังแต่สามหนึ่งแต่
แม่นบ่ลงไหซื่อนี่นี่
สามหนึ่งไม่ยากนะปูหนึ่งสามสามหนึ่ง
เห็นบ่นี่เบิ่งเบิ่งจุดจุดมานี่ดิ
กะกะกันไว้
ครับผมห้าแปด
ห้าแปด สมา
อ๋อมันจะออกเสียงอย่างสันติ
อันนี้ก็สามศูนย์นี่คือมุมมุมนี่ออกประจำไหมอันนี้ก็ศูนย์เจ็ดเห็นปะ
โอ้แนวทาง
ครับผม
อันนี้ก็เจ็ดห้าเห็นปะ
ครับผมห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับอ๋อ
อ๋อแนวทางแนวทาง
จุดจุดนี้สำคัญอยู่นี่
เกิดกันล่องไว้เหรอปัว
เนื้อปู
กันไว้เนาะปูเนาะ
สามหนึ่ง
ก็สองตัวนี้เออสามศูนย์สามหนึ่งเออ
ค่ะ
ล้างไว้น้ำ
แต่ว่ามันตก
มาดูมาดูแต่ปูสามศูนย์ศูนย์สามนี่สองวันแล้วเนี่ยปีนี้
มันหลายงวดแล้ว
ทำไมภาพ
ปีนี้
อืมทางเคย
มันเบลอ
ปีนี้
เที่ยวมันก็เที่ยวได้ก็
มาหมองเก่าสิปู
ภาพเบลอเหรอคะ
นั่น
อุ้ย
นี่ผมว่านี่งามเลยนี่
อะไรเลย
นี่ละนี่นี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่งามเลยเจ็ดหนึ่งวันนี้
มักน้ำปูอยู่เจ็ดหนึ่งนำอยู่งวดนี้
อันนี้กันไว้น้ำคาเขาจะนั่นไป
งวดนี้ อ๋อบนคือเจ็ดศูนย์สาม
แม่นกับซูซี
ศูนย์สี่ศูนย์สอง
แม่นคือนี่แหละ
อ๋อศูนย์สองเก้าสาม
คือสูตรนี่คืออัน
เก้าเจ็ดครับผม
คือมาหันที่เขาถัดเต็มสูงขึ้นหนึ่งสองสาม
ครับ
อืมไม่ใช่ตัวนี้
หนึ่งสองสาม
มามันว่างวดงวดกวนน่ะ
ครับ
หนึ่งฐานหนึ่งสองสามมันจะได้นี่เด้ นี่ ใช่บนนะ
ครับ
อันนี้เขาเลยมาเตรียมสูตรเลยคือแยกออกบนแยกล่างให้เลยนะ
สองสองสาม
เรา
มันมันสิ
สี่
ไปดูในคลิปเดียว
บ่หลาย
ครับผม
มันต้องร่วมกันนี่
เต็มของช่องเดือนสกาวเนาะเนาะ
สองสามสี่
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
คือตัวเด่นมันคือสามกับสี่อะไรนี่
สอง สองสามสี่สามสี่
ตัวมาใส่ตัวมาประกบอันสูตรนี่ อืมคือเก่ากับสูตรนี่
สองสามสี่มาใส่หนึ่งบ่ดีป่ะปู
ฮะ
มาใส่หนึ่งตัวเดียว
ว่าแล้วนี่แหละ คือจุดจุดจุดมันมันมันบนเด้นี่จุดบนเด้
ล่างไหม อืม
มาใส่
ครับ
อ่ะรวยๆน้ำกัน
งามอยู่งามอยู่ปูน
จัดไปน้ำปูอยู่ดอกเจ็ดหนึ่งนี่งวันนี้
งามงามตัวนี้แหละงามกว่ามูนี่
ผมว่าจะเอาตัวนี้แหละ
เจ็ดหนึ่งงามงามมูนี่ครับผมเพราะว่าตำแหน่งมันนี่ปูเนาะนี่นี่ตำแหน่งหนึ่งนี่
งาน เออละ
นี่ครับผมนี่
คือเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งนี่
มาดู งวดที่แล้วนี่นี่เจ็ดกับแปดผมตัดเจ็ดถิมเริ่มตัดแปดถิมหมดทั้งหมดเจ็ด
ว่า ตำแหน่งมันได้ตัว
วิ่งเจ็ดพุ่นผมเนี่ย
คืออะไรคือตำแหน่งมันตัดไปตำแหน่งนี่ตัดไปได้
แต่ว่ามาดูขนาดนี้นี่นี่
แมนครับผมครับ
ตำตำแหน่งนี่พยายาม
นี่
นี่เด้ปูนมานี่เด้ตำแหน่งนี่เด้นี่
จะตัดดิ
กันไหมในคลิปหน้า
อะไร
อันที่ว่าเนาะ
นะคะสวัสดีค่ะ
บอมันมันหลายงวดมันมางวดเดียวนึง
อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้
แมนแมนพูดมางวดเดียว
นี่มันมางวดเดียวนี่
สายฟ้าผ้า
มางวดเดียวครับผมแมน
แม่น
รวยกะขอลา
แมนครับผม
ตำแหน่งนี่มันงวดเดียว
ท่านผู้ชมไปเพียงเท่า
แมนครับ
เออคือตำแหน่งนี่มันมาตลอด
นี้เนาะครับขอบคุณครับ